สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องครับ มาหา แนวกินแลงครับ เอาไปเป็นกับแกล้มก็ดีครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับมื้อนี้มากับ เซียนดากีครับ เซียนวิจัยกับเซียนเฟิร์สน้อย อันดับแรกครับต้องหาหูเอียนให้มันพอซะก่อนครับ ตอนนี้กำลังหา จักสิพอบ่พอแล้วครับมื้อนี้จักสิได้กับแกล้มบ่บุ มาครับไม้แรกนะครับตรงหน้าแถวแถวบ้านนี่แหละครับผม
ตกเล่นแล้วติ
ไปเบิ่งวิธี การหาหูของ เซียนวิจัยครับ หามาหามา เรื่องซานี่ มาน้องสานี่เห็นแล้วครับ หูหนึ่งครับพุ่นเซียนดากีกับเซียนเฟิร์สครับ กำลังใส่วิธี
โอ้
การดัก
ปลาก็
ด้วยภูมิปัญญาของเราครับ ผมก็หาอยู่บ่ทันพอเลยครับเลย
อู้ ไผพำตัวนี้ เพื่อนเพื่อนเอาไปพุ่นหาคุยพุ่น เออ งูหน่อยตัวหน่อยบ่งูใหญ่ตัวใหญ่บ่อู้ปลาคอ
เซียนวิจัยก็พออีกหูหนึงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาไปเมืองเพิ่นดีกว่า
ครับนั่นหูนะ
เซียนเซียนเซียน เซียนเซียนเซียน เอาแล้วครับของเซียนดากี้ครับ กินจนจำแล้วเดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับผม
พามาเมืองเซียน เอาละดิ
โอ้จับตึงตึงเลย
คือคือมือมือแถว อยู่
อืมอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้โอ้ปุดปุดปุดใส่ขาดบ่ เออขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาละขึ้นมาละ ไกลแล้วโผล่ละหัวโผล่แล้วครับหัวโผล่แล้ว
อู้บักอู้บักอู้ย
หัวโผล่แล้วครับหัวโผล่แล้วครับ หัวโผล่แล้วหัวโผล่แล้ว
สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับบักเอฟเลยครับบักเอฟเลยอู้ย ปาดเอฟเลยครับ ปาดปาดปาด
เจ้าสะเจ้าสะ
อู้ย ปาดบักเอฟเลย
เจ้าสะเจ้าสะ
ปาด
คักอยู่เนาะ
โอ้ เกือบสามนิ้วเลย ของแท้ใช่ปะโอ้ เซียนเฟิร์ส
เดียวเลย
คือหมันแต่ว่า
ได้ขวัญถุงมาแล้วตัวหนึ่งครับมาอีกเมืองสาหนึ่งครับผมมาเจอหูอีกแล้ว ตอนนี้รอเหยื่อลงไปแล้วนะครับรอให้ มันกิน เหยื่อซะก่อนนะครับ
เอาละบ่
เอาแล้ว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 
บ่ขนาดนี้ใจเย็นๆอู้
นี่ เสียเวลา
กินแล้วปลาดี แม่นบ่
กินแล้วบ่เย็น โอ้ยนสุดแล้วตัวนี้โอ้ มีตัวนี้สั่น
เพิ่งมา
ไงบ่
จักแล้ว
บ่มันสูเลยคักบ่
ธรรมดาอยู่ เดี๋ยวนี้มันคาอยู่อยู่มันสิขาดในบ่ใจเย็นๆอยู่
ทำไมแข้งอยู่แต่แข้งไรมันขึ้นมา
บ่ดึงก็ขึ้น
โอ้ โอ้ บ่ธรรมดาวะ บิ๊ก แต่ใส่บิ๊ก โอ้ยเสียนไปไกลเลยว่ะ เรียบร้อยครับผม ตัวที่สอง วันนี้ได้มาสองแต้มครับ มากับเซียนเฟิร์ดหมานขนาดครับเมื่อนี้ครับ
ยังล่ะ ตัวก็บ่กินเดี๋ยวนี้
ได้มาสองตัวนี่ไปจัด เมนู กันเลยครับผม
อุ้ย ของแท้ครับของแท้
สองตัวสองตัว
คือได้มาแล้วเฮ็ดกินเลยนะ
บ่ได้ต้มเอียนแน่เลยต้มปลาไหล
ฮะ
ต้มปลาไหลบ่ได้ต้มเอียนนะ
เดี๋ยวจะกินดิ
คักขนาดเลย เนื้อปุยๆเอ้ยเนื้อเปื่อยๆครับ
บ่มาถ่ายตอนเขาตำเครื่องเหมือนยังเป็นตาเสียบ
โอ้ตำเครื่องบ่ทันมัน
เครื่องหม้อครัว
ยากน้ำลูกอยู่ โอ้ยเสีย
บอกเลยครับว่า
มาเมีย
ที่เด็ดขนาดครับผม สองตัวมีแต่ใส่บิ๊กๆครับใส่ใหญ่ๆเลย
อันนี้ก็ต้มปลาไหล
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะออกไป ล่าถ่ายคลิป มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกก็แล้วกันครับผม
เดี๋ยวผมจะเพิ่มอยู่
สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ